อะไร อะไร เฮ้ยแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
ใช่ปะ
ใช่
ใช่ปะ
ใช่ แผ่นดินไหวมาก
เฮ้ยชี้
แผ่นดินไหวมากเลย เฮ้ย เฮ้ยแผ่นดินไหวได้ไงอ่ะ
พี่ความรู้สึกไวมากอะ
เฮ้ยแผ่นดินยังไหวอยู่เลยอ่ะ
ยังไง
อันนี้บ้านเราหรือแผ่นดินไหววะเนี่ย
แล้ว หารายการก่อนว่า
นี่มันจะหล่นเหรอ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแผ่นดินไหวเฉยเลย ทุกคน
ได้ฉัน
เฮ้ยตอนนี้ยังไหวอยู่เลยอ่ะ
ทำเวียนหัวเราไปแอบใต้โต๊ะ
พี่ว่ามันจะหนักเหรอ เฮ้ยมันยังไหวอยู่เลยอะพี่ จริง
ตอนแรกนึกว่าฉันเวียนหัว เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนี่ทำไมมีแผ่นดินไหวหรือบ้านเราเป็นอะไรปะหรืออะไรกันแน่พี่บ้านเราไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม
หรือเราคนออกไปอยู่นอกบ้านวะ
หรอ ทีมงานรู้สึกปะ
รู้สึกค่ะพี่
ใช่ไหม
ยังไหวอยู่นิดนึงหรือบ้านเราเป็นไรวะเราออกไปข้างนอกไหม
หรอ มันยังไหวอยู่เลยพี่ผมรู้สึกความเคลื่อนเลยอะ
ใช่ ประเทศไทยไม่มีไอ้ breaking news ด้วยเพราะอย่างที่เราตอนเราไปเกาหลีญี่ปุ่นมันจะขึ้นเตือนอะ
จริง
มันบังคับขึ้นที่เครื่องเลย
มีใครแผ่นดินไหวปะ
ในเพจบอกว่าโยกแรงมากเลย
เป็นทุกคนใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่
ฮะ เราไม่ได้สร้างบ้านแบบแผ่นดินไหวว่ะ
แต่โต๊ะเราเป็นหินอะ ถ้ามันถล่มด้วยหินแตก
ไต่ใส่หัวแน่นอน
เราออกไหม
มันหยุดยังเนี่ย
เหมือนเบาลงแล้ว น้ำหนึ่งออกมา คือเมื่อกี้เรากำลังจะถ่ายงานไว้ทุกคนแล้วแบบว่าผมมานั่งอยู่เฉยๆเว้ยนั่งเตรียมถ่ายใช่ไหมผมก็รู้สึกแบบ อย่างนี้เลยอะตอนแรกนึกว่าแบบเป็นโรคอะไรสักอย่างแบบเวียนหัวนึกว่าแบบมันอารมณ์เหมือนคนเวียนหัวเลยคนแบบจะเป็นลมแบบ แบบอย่างนั้นเลยอะ
จริง สรุปแผ่นดินไหวเว้ยหนักเลยเนาะเมื่อกี้รู้สึกเลยอะเพราะแผ่นดินไหวมันคลื่นอย่างนี้เลยอะ
ใช่ใช่ผมว่า ขายบ้านไหม
ไปซื้อบ้านชั้นเดียวเหรอ
ไม่ต้องซื้อบ้านที่แบบว่าทำโครงเพื่อแผ่นดินไหว เพราะเกิดประเทศไทยเรื่องแผ่นดินไหวอะ วันหนึ่งเละนะ ถ้ามันเริ่มไหวแล้วมันเป็นแบบต่างประเทศอะ บ้านน่าจะเอาไม่อยู่อะ
คราวที่แล้วอะที่เกิดแผ่นดินไหวอะเขาก็เลยทำคลิปไอ้นี่ไปเว้ยว่าแผ่นดินไหวมันจะเป็นยังไงพอมาเจอเหตุการณ์จริงวันนี้คล้ายมากมันจะอ้วก
ใช่
มันมึนอะ
แต่เราไม่ได้ไปหาอะไรมาใส่อุปกรณ์
เราหาไม่ทันเรากำลังช็อกอยู่ว่ามันคือเรื่องจริงใช่ไหม
มันเหมือนหน้ามืดแบบเวียนหัวแบบจนน้ำหนึ่งบอกว่าเฮ้ยแผ่นดินไหวผมโอเคโล่งใจละกูไม่ได้เป็นอะไร ตอนแรกก็ตัวเองแบบเป็นอะไรเว้ยมันสั่นมันเฮ้ยผมถือว่าไหวเยอะอยู่นะคือแบบ
จริง
มันอย่างนี้เลยอะตอนผมนั่งคือหัวผมเป็นอย่างนี้เลย
เหมือนเราอยู่กลางเหมือนเราอยู่บนเรือทะเลอะ นึงเงี้ย feel นี้เลยเว้ย
วันนี้ครั้งแรกที่แบบสัมผัส
อันนี้เป็นแค่กรุงเทพป่ะ
ที่สัมผัสว่ามันไหวขนาดเนี้ย
จริง น่ากลัวนี่
อยู่จังวะ
ไหนนะอยู่นิ่งๆอ่ะ แต่จริงๆถ้าแผ่นดินไหวแรงกว่านี้นิดนึงทุกมันเนี่ยต้องสั่นแล้วนะทุกคนกึกๆอะเมื่อกี้มันไหวแค่แบบคนรู้สึกได้
นิดหน่อย
โอเคทุกคนเขาว่าต่อไปนี้เราคงต้องเตรียมพร้อมสำหรับแผ่นดินไหวของประเทศไทยกันแล้วเว้ยเขาว่ามันแอบน่ากลัว
แต่ว่า ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้อยู่ผมแนะนำเลยถ้าเกิดเป็นโครงการบ้านนะคุณต้องเริ่มสร้างละ ที่เป็นแบบว่าโครงสร้างที่แบบกันแผ่นดินไหวด้วยผมบอกเลยว่าผมว่าของคุณจะขายดี
จริง เฮ้ย เฮ้ย
ตอนนี้มีประกาศมาแล้วว่าแผ่นดินไหวประมาณ 4.7 แมกนิจูด ประเทศไทยได้รับผลกระทบมีพม่าและประเทศไทยแต่ว่าตอนนี้ที่รีสอร์ทฝั่งรีสอร์ทผมคือไฟดับหมดเลยอ่ะที่เชียงใหม่แม่วาง
จริงเหรอ
รีสอร์ทวีวีฟิลเล่คือดับแล้ว
เฮ้ยอันนี้หนักนะเนี่ย
บ้านป้าสีก็ดับแล้วตลาดผมก็คือไฟดับเลยตึกออฟฟิศผมโยกเขาบอกมา เขาว่าเวียนหัวเลย เพราะทีแรกนึกว่านอนน้อยเวียนหัวกันเนี่ยเหมือนกันเลย
เฮ้ยเหมือนกัน
เหมือนกันเลย อุ้ยภาพดูแผ่นผนังเขาแตกเลย
เฮ้ยผนังแตกเลยว่าเราโอเคปะวะ
อ๋อ บ้านเราแตกอยู่แล้ว นะครับคือเพื่อนในกิวนี่คือแบบว่าหนีลงบันไดจากชั้น29อ่ะลงบันไดที่คอนโดนะฮะแล้วคือเหมือนกับท่อน้ำแตกหมดเลยอ่ะแบบน้ำมันทะลักเหมือนจะท่วมออกมาเรื่อยๆพิกัดอะไร 96.12 ส่วนใหญ่อันนี้อันตรายจะเป็นพวกตึกสูงๆนะผมว่า พอมันโยกทีมันน่าจะถล่มง่ายมากเลย
โหทุกคนขอให้ทุกคนปลอดภัยนะแบบ มันน่ากลัวมากเลยอ่ะอยู่ดีประเทศไทยก็มีแผ่นดินไหวอ่ะซึ่งไม่เคยมีแผ่นดินไหวมาก่อนอยู่ดีปีนี้ก็มีนะ2025เป็นภัยพิบัติน่ากลัวมากเขาว่าเราต้องเตรียมพร้อมสำหรับภัยพิบัตินี้แล้วอ่ะแผ่นดินไหวอ่ะทุกคนจากน้ำท่วมไฟไหม้อันนี้ต้องมีแผ่นดินไหวแล้วอ่ะเพราะว่าเขาคิดว่ามัน อันตรายมากๆแล้วมันอยู่ในชีวิตประจำวันมันจะป่วยเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะทุกคนต้องทำเหมือนญี่ปุ่นกันแล้วอ่ะแบบพร้อมสำหรับแผ่นดินไหวตลอดอ่ะ
นี่ไงเขาบอกว่าตึกถล่มทั้งตึกเลยทางด่วนสี่ลัชนี่ไงเขาเพิ่งโพสต์ไป9
ยอด
นาทีคนแชร์โพสต์เขาเกือบ 17,000 แล้วอะตอนแรกเขาว่าเขาคนนี้นะครับในโพสต์ของคุณใครเนี่ยใครไม่รู้นะเขาเขียนว่าอยู่บนทางด่วนเว้ยคิดว่าใกล้ๆกับช่วงจตุจักร แล้วคิดว่ายางแตกเพราะรถมันโยกมากเขาเลยพยายามไปจอดที่ริมทางเห็นว่ามีรถคันอื่นๆก็จอดกันหลายคันเลย
ทัดน้องบอกว่ามีเพื่อนเขาอะ บ้านเป็นตึกเหมือนกันพอแผ่นดินไหวเมื่อกี้ตึกร้าวเลยไปดูรอบบ้านกันไหม
ร้าวเลยเหรอ
ไปเถอะไปอย่างน้อยเช็คก็ก่อนก็ดีเป้าเจอดิซ่าโอเคไหมลูก โอเคไหม โอ้อยู่ไหนอะ โอเคนอนอยู่ ไป ออกมาแล้วเห็นหน้าเห็นตาสบายใจ บ้านเราเป็นบ้าน3 ชั้นนะ ก็ ถือว่า น่ากลัว
โอ้ย ชนต้นไม้
แกเป็นไหม เหมือนขึ้นเรือ
ใช่นิดนึง
นี่มีอันเนี้ย
อุ้ย
เล้าเหรอพี่
ใช่ ร้าวอ่ะ
นี่
อุ้ยร้าวยาวเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เนี่ยยาวยาวหนึ่งนี่เลยนะ เนี่ยเห็นปะตั้งแต่นี่ ยาวมาแบบโอ้แล้วมีรอยแตกอื่นเพิ่มด้วยเนี่ยยาวมานี่เลย อันนี้ก็ต่ออีกเนี่ยไปนู่นเลย น่ากลัวว่ะ
ป้า มีเราแค่จุดเดียว
เอออันนั้นอาจจะไม่รู้อ่ะว่าร้าวมันอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะไม่เคยตรวจตรงนั้นเลย
โอเคทุกคนบ้านเรายังโอเคอยู่
พี่ครับแผ่นดินไหวอ่ะ
พี่
แผ่นดินไหวนะเมื่อกี้
รู้เปล่า
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้เหรอ
หรือว่าอยู่ข้างนอกไม่รู้สึกวะเพราะมันอยู่แบบถ้าเกิดเราอยู่ตรงถนนจะไม่รู้สึกหรอ
ก็มีส่วนนะยิ่งสูงยิ่งไหวเคยได้ยินหนูก็ไม่คิดว่าต้องมีคลิปนี้เหมือนกันงง
ใช่ใช่
น่ากลัวมาก
คือมีคนเตือนมานะว่าหลังจากแผ่นดินไหว1 ชั่วโมงจะมี อาจจะมี after shock นะตอนบ่าย 2:20 เดี๋ยวผมดูดิ after shock คืออะไรคือแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นตามหลังแผ่นดินไหวอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ย
แผ่นดินไหวหลักก็คือ main shock ที่เมื่อกี้เกิดขึ้นไปแล้ว ซึ่งจะมีลักษณะที่เล็กจะมีขนาดที่เล็กกว่าแผ่นดินไหวปกติอันเดิมก็คือจะเบาลงและมักจะเกิดขึ้นในบริเวณใกล้เคียงกับศูนย์กลางของแผ่นดินไหวหลักถ้าแผ่นดินไหวหลักศูนย์กลางคือพม่าอันนี้อาจจะมาไม่ถึงเรา เพราะมันจะเล็กกว่า after shock เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้หลายครั้งและนานหลายวันหลายสัปดาห์หรือแม้แต่เป็นเดือนๆหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวใหญ่ไปหนึ่งครั้งยิ่งแผ่นดินไหวหลักรุนแรงมาก after shock ก็จะมีจำนวนมากและกินเวลานานพวกมันเกิดจากเปลือกโลกที่ยังปรับตัวหลังการปลดปล่อยพลังงานจากแผ่นดินไหวหลักอันนี้คือ AI บอกมานะฮะเขาว่าการเตรียมตัวล่วงหน้านะครับสำหรับการเกิด after shock เนี่ยหนึ่งคือให้เตรียมพวกชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินไว้เช่นน้ำดื่มอาหารแห้งยาไฟฉายแบตเตอรี่วิทยุแบตสำรองมือถือเอกสารสำคัญและเงินสดเล็กน้อย 2. จัดบ้านให้ปลอดภัยยึดของหนักให้แน่นกับผนังเก็บของมีคมหรือของที่แตกง่ายไว้ในที่ที่ปลอดภัย
แต่มันน่าจะเบากว่าเมื่อกี้เมื่อกี้คือเคลงเลยอะ
เขาว่าเกิดระหว่างที่อยู่ after shock อะให้อยู่กับที่ถ้าอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วหมอบ คลุมยึดอยู่ใต้โต๊ะแข็งแรง หรือกำแพงด้านในของอาคารหลีกเลี่ยงหน้าต่างกระจก หรือ
อืม
ของที่อาจจะหล่นได้เขาว่าให้อยู่พยายามอยู่ภายในกำแพงอ่ะ
อืม ของเนี่ยอาจจะหล่น
สำหรับคนที่อยู่กลางแจ้งนะให้ย้ายออกจากตึกเสาไฟต้นไม้ใหญ่และนั่งลงแล้วพยายามป้องกันศีรษะตัวเองก็นี่เป็นวิธีป้องกันเบื้องต้นนะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
อืม
ถ้าเกิดยังไงขึ้นเดี๋ยวจะอัปเดตให้อีกคลิปต่อไปนะฮะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้เราจะสามารถ อัปโหลดได้ทันเวลาที่จะเตือนทุกคนขนาดไหนแต่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์บ้างแหละขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ
ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอให้พระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แล้วก็เราต้องระวังเรื่องแผ่นดินไหวกันเราทุกคน เราต้องรับมือและหาข้อมูลความรู้ เพราะว่าเขาคิดว่าคนไทยประเทศไทยน่าจะมีความรู้เรื่องแผ่นดินไหวน้อยอ่ะ เพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นเขาก็ยังไม่รู้เลยเฝ้าระวังเรื่องนี้
ใช่ มันไม่เคยเกิดขึ้นเท่าไหร่ อาจจะต้อง รัฐบาลต้องเริ่มมีการแบบสอนตั้งแต่ในที่เรียนแล้วเรื่องซักซ้อมเกิดให้เป็นไหวอะไรเงี้ยต้องทำยังไง
จริง ปกติเราซ้อมไฟไหม้เราต้องซ้อมแผ่นดินไหวด้วยแหละ
ใช่
ปลอดภัยนะคะทุกคน สาธุ ขอให้โชคดี ขอให้ปลอดภัย ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาที่แบบเขาบอกว่าจะ after shock แล้วนะ แต่เขาก็ยัง ไม่เห็นว่ามันจะสั่นเหมือนตอนแรกนะ อาจจะเป็นเพราะว่า after shock มันจะเบา กว่าการแผ่นดินไหวครั้งที่หนึ่ง
เขาว่าอีก2 นาทีนะจะเกิดขึ้นอีกรอบ อีกแค่2 นาทีมันกำลังจะเกิดขึ้น after shock นะถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงนะ อันนี้ผมกำลังหามุมที่แบบว่า มันปลอดภัยที่แบบว่าไม่ค่อยมีของอยู่ข้างบนชั้น3อ่ะ ให้มันโล่งที่สุดเท่าที่ทำได้ กี่โมงอะ
ครึ่งแล้ว
อ้าว มากดอะไรตอนนี้ พี่ไปแอบก่อน โอ้ยพี่ โอ้ มารับมีเค้กกับเยลลี่โฟที่ชุ่มไปรับมาหนึ่งก็ได้วันนี้ไม่เป็นไรหยุดงาน cancel ไป1 วันก็ได้พี่ แล้วไงก็ไปเปิดบ้านเขาปะเนี่ย โอ้ย พี่แผ่นดินไหวระวังนะ
ใช่พี่ผมติดไฟแดงรถมันโยกโยกแต่ผมไม่กลัว
โอ้โยกเลยเหรอ
ใช่รถมันแบบแต่มันจอดนิ่งๆไง
อ๋อ
ผมก็คิดว่าปกติถ้ารถโยกมันจะมี10 ล้อวิ่งผ่านใช่ไหมเนี่ยมันโยกโยกผมคิดพอเข้าไปในซอยคนวิ่งออกมานั่นแหละเสาไฟฟ้าก็โยกโยก
วิ่งมาเลยเหรอ ระวังด้วยนะพี่เขาว่าจะเกิด
ครับ
after shock อะไรต่อเนี่ย
ครับครับ
ครับผมครับ โห สุดยอดว่ะเป็นไง ขนส่งเรา แผ่นดินไหวก็ยังมาส่งมารับมีเช็คเราไปสอง เขาตระหนักเขาแล้วว่า มันมีแผ่นดินไหวอ่ะเขาบอกเขารู้เพราะว่าตอนเขาติดไฟแดงอ่ะติดนานมากเลยแล้วเขาจอดรถปกติไว้แล้วรถโยกแล้วเขาบอกคิดว่าแบบงงว่าถ้าเกิดมีรถปกติถ้าเกิดรถโยกอ่ะต้องมีรถ10
เฮ้ย
ล้อขับผ่าน
อืม
แต่ว่าเนี่ยไม่มีรถ10 ล้อแล้วเขาก็เห็นคนอ่ะวิ่งมา จากในซอยอ่ะวิ่งออกมาเต็มเลยเว้ย
เฮ้ย
ข้างนอกตอนนี้คือแบบอลหม่านมากแต่พี่ก็บอกว่าเขาไม่กลัวเลยแผ่นดินไหว
อืม
เขาต้องการมารับมีเชคแล้ว เราเล่นอันนี้ผมพูดเล่นเขาคงทำตามหน้าที่แบบก็แบบผมคิดว่าเพราะมันไม่มีประกาศเตือนแบบเหมือนพวกเกาหลีญี่ปุ่นที่แบบว่า คือผมไปจีนญี่ปุ่นเกาหลีอ่ะมันมีเหตุการณ์ไม่ว่าจะแบบคนร้ายหลบหนีหรืออะไรเงี้ยมันขึ้นแบบบังคับขึ้นนะแล้วผมไม่ได้ใช้ซิมจีนนะใช้ปกติเปิดโรมมิ่งอ่ะมันขึ้นแบบ
มันขึ้นประกาศเตือนใช่ใช่
เขาเรียกว่า alert alert เลย แต่ว่าอ่านไม่ออก
ใช่อ่านไม่ออก
มันเป็นภาษาของเขาแต่ว่าอ่านไม่ออกแต่คือรู้ว่ามันมีเหตุเกิดฉุกเฉินแล้วล่ะแต่ของไทยเราไม่มีไงอย่างเนี้ยคนที่เขาบอกว่าทำงานตาม routine ปกติเขาก็ต้องมาทำงานปกติใช่ปะล่ะเขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
เห็นไหมเพราะมันไม่มีใครรู้เลย แต่ดูทรงแล้วไอ้ after shock อาจจะไม่ได้เกิดละ
อืม
เพราะว่า
ดีแล้วทุกคน
ดีแล้วฮะแต่อาจจะเกิดที่พม่า
อืมจริง
ก็ผมเป็นกำลังใจให้ที่พม่านะครับ คนที่พม่าตอนเนี้ยน่า
ตกใจแน่เลยอ่ะ
จะหนักกว่าเพราะว่าขนาดเราอยู่ไกลตึกเรายังถล่มแต่เขาคือจุดศูนย์กลางที่เกิดขึ้นนะฮะคือจริงๆ
จริง
FC ของเราก็เป็นพม่าเยอะนะจากที่ดู stat เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่สูญเสียหรือว่าบาดเจ็บหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะที่เกิดขึ้นจาก เขาเรียกว่าภัยธรรมชาติครั้งนี้นะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยครับผม
Oppa and Ajumma มี
มีเช็คมีเช็คโปรตีน plant-based มีเช็คมีเช็ครสชาติสุดฉ่ำมีเช็คมีเช็คปรับระบบเผาผลาญมีเช็คมีเช็คแค่เช็คก็สนุก Oppa and Ajumma มีเช็คเคล็ดลับหุ่นดีของ Oppa เป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
Oppa and Ajumma มี
Oppa and Ajumma มีมอบอดี้เยลลี่โจมไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
บอดี้ ตอนนี้นะคะ Oppa Studio เปิดรับสมัครทีมงานเลขาลุยไปด้วยกันทุกที่ยืดหยุ่นเวลาได้สูง คิดบวก มีความรอบคอบดอกใจดอกจันขับรถยนต์เป็นตำแหน่งที่ 2 ตากล้อง ขอคนที่ถือกล้อง DSLR คล่อง ลุยไปด้วยกันทุกที่ ยืดหยุ่นเวลาได้สูงมากๆๆๆตัวติดอาจุมากับ Oppa ไปเลย Creative and Prop ตำแหน่งนี้ขอคนที่มีความสร้างสรรค์มากๆนอกกรอบไปเลย มีความรับผิดชอบแล้วก็ต้องต่อเวลา
เงินเดือนสตาร์ทที่ 23,000 มั่นใจ skill แค่ไหน เรียกมาเท่านั้นได้เลยเต็มที่จ่ายไม่อั้นใครสนใจส่งเรซูเม่และระบุเงินเดือนที่ต้องการมาที่ ajummajobs@gmail.com
แล้วมาเป็นทีมงานปี 2025 กับพวกเรานะคะ